สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 10 เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ 95 65 89 26 28 75 13 25 04 90 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขชุด 2 ตัว 29 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 92 นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 8 ชุด 95 65 89 26 28 13 04 90 ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียนคือ 75 25 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ